สวัสดีค่ะ ช่องยายฉิมนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามให้ช่องยายด้วยนะคะ ยายฉิมแนะนำปัญหาสุขภาพนะคะ เกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้ พะอืดพะอม ทำยังไงดีกินอะไรดีนะคะ ให้หาย เป็นอาการที่เกิดได้หลายสาเหตุนะคะ การเกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้ เช่น การนั่งรถ การตั้งท้อง หรือแม้กระทั่งร่างกายติดเชื้อโรคนะคะ ทั้งหมด ความไม่ปกติของระบบภายในร่างกาย อาการคลื่นไส้พะอืดพะอม การควรดูแลตัวเองอย่างไร และกินอาหาร ทีนี้เรามาดูกันว่า หากมีอาการคลื่นไส้ พะอืดพะอม ควรดูแลตัวเองอย่างไร กินอะไรเพื่อช่วยลดอาการได้บ้างนะคะ หากคุณมีอาการเวียนหัว คลื่นไส้พะอืดพะอมหายใจไม่ทั่วท้องอาจเป็นเพราะร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ด้วยอายุที่มากขึ้นมีแนวโน้มว่าจะเกิดโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือหากอายุน้อยก็อาจมาจากเครียด โรคแพนิค นะคะ เวียนหัวคลื่นไส้พะอืดพะอมหายใจไม่ทั่วท้อง เป็นเพราะร่างกายกำลังจะฟ้องว่าเกิดความผิดปกติในระบบร่างกาย ควรพักผ่อนให้เยอะขึ้น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำมากๆ เพื่อให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแยกอาการของแต่ละประเภทนะคะ เวียนหัวคลื่นไส้พะอืดพะอม และมีอาการง่วงนอน เป็นอาการเริ่มต้นของคนท้องนะคะ ที่ชัดเจนนะคะ คืออาการง่วงนอน สาวๆที่มีอาการคนท้องระยะเริ่มแรกอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังท้อง แต่อาการง่วงนอนอ่อนเพลียชัดเจนมาก หากสงสัยว่าตัวเองกำลังตั้งท้องหรือไม่ ก็ลองซื้อที่ตรวจครรภ์จาก ร้านขายยานะคะ ที่ตรวจท้องจากร้านขายยาหรือร้านสะดวกซื้อมาเช็คดูอาการนะคะ อาการคลื่นไส้เวียนหัว พะอืดพะอมง่วงนอนแบบอาการของคนท้อง จะเกิดขึ้นตลอดทั้งวัน แม้ว่าดื่มกาแฟออกกำลังกายล้างหน้าแล้วก็ไม่ช่วยให้หายง่วง มีเพียงการนอนที่พักผ่อนเอนหลังสัก 15 นาทีพอจะช่วยได้ นะคะ อาการเช่นนี้จะอยู่ตลอดไปจนกว่าจะคลอด ส่วน ประเภทอาการเวียนหัวคลื่นไส้พะอืดพะอมท้องเสียเป็นการจุด เริ่มต้นของร่างกายติดเชื้อนะคะ มีอาการผะอืดผะอมท้องเสียร่วมด้วย บ่งบอกว่าร่างกายรับเชื้อเข้าทางเดินอาหาร อาจเกิดเป็นอาการอาหารเป็นพิษตามมาหากอาเจียนติดต่อกัน 3-4 ครั้งใน1ชั่วโมง ให้รีบพบแพทย์นะคะ หากดื่มน้ำพักผ่อนแล้วอาการไม่ดีขึ้น ควรรีบพบแพทย์ ระหว่างการเดินทางไปพบแพทย์เราก็ควรจิบน้ำเกลือแร่เพื่อป้องกันร่างกายสูญเสียน้ำนะคะ วิธีแก้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้ว่าเราควรจะกินอะไรดี ช่วยเหลือตัวเองก่อน ขั้นแรกให้นั่งพัก เมื่อมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้ควรรีบนั่งพักก่อน หากกำลังเดินทางอยู่ก็ควรหาที่ปลอดภัยนั่งพักหยุดอยู่นิ่งๆ ป้องกันอาการบ้านหมุน เป็นลมหากเกิดเหตุไปสถานีขนส่งก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เพื่อพาคุณไปยังพื้นที่ปลอดภัย นะคะเพราะอยู่ในสถานที่พลุกพล่าน หากเกิดเหตุในบ้านก็ควรแจ้งสมาชิกให้ทราบ ให้รับประทานอาหารอ่อนๆนะคะ เช่นโจ๊กข้าวต้มก๋วยจั๊บนะคะ น้ำซุปอ่อนๆเพื่อช่วยเพิ่มโปรตีนคาร์โบไฮเดรตให้กับร่างกายนะคะ อาหารย่อยง่ายเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ช่วยให้ลดอาการผะอืดผะอมได้นะคะ ใช้วิธีประคบเย็น โดยการใช้ถุงพลาสติกใส่น้ำแข็ง แล้วพันผ้าสะอาด1ชั้น ประคบศีรษะท้ายทอยนะคะ ประคบท้ายทอย เพื่อลดอาการเวียนหัวระหว่างนั่งพักหรือนอนพักได้นะคะ หรือจะใช้วิธีกดจุดที่ข้อมือ การกดจุดชีพจรบริเวณข้อมือนะคะ โดยการใช้นิ้วกลาง กับนิ้วโป้ง นะคะ นิ้วกลางกับนิ้วโป้ง โค้งเป็นรูปตัวสี่กดระหว่างบริเวณเส้นเลือดใหญ่บนฝ่ามือนะคะ และข้อมือ บนฝ่ามือ และข้อมือกดทิ้งไว้30วินาทีและปล่อยทำจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงการดูจอตอนนี้เราต้องเริ่มหยุดพักสายตาก่อน ลดอาการเวียนหัวนะคะ ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำขิงร้อนๆระหว่างนั่งพักเพื่อช่วยลดอาการผะอืดผะอมนะคะ วิธีทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นวิธีบรรเทาอาการคลื่นไส้ผะอืดผะอม หากเรากินอะไรเข้าไปแล้วยังไม่หายอาเจียนนะคะ เรายังอาเจียนอยู่และท้องเสียอยู่ เราควรรีบไปพบแพทย์ใกล้บ้านนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ